เอาโอเค เอ้ยแอลฟาแอลฟาไปเลยแอลฟาฝากด้วยแอลฟาฝากด้วยเออฝากด้วยพี่เอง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  มาเลยเพิร์ดแน่จริงมาเดี๋ยวพี่จะจุกโอ้ยแอลฟาอย่านะเออ อย่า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 โอ้ ชุบเอาเด้เอาเด้เอาเด้จะวัดเหรอ จะไฟจะไฟเหรอจะไฟยังเร็วไปอีก10 ปี10 ปี10 ปีโอ้ช่วยด้วย พี่โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้ว เปิดว่ะ เฮ้ยอุ้ยเสียดายระเบิดสวยจริงแต่ว่าไม่ทัน อาร์ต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 ระเบิดใหญ่โอเค เฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้แมวตกแมวตกแมวตกเร็ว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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้โอ้ my god ปั๊มหัวใจก่อนอาร์ตพี่มาช่วยละพี่ช่วยละอาร์ตสบายใจละสบายใจไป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 ว้าว ทำไมหันมาดูแชร์อีกทีทำไมมีแต่คนแซว โอเคห้องนอนห้องนอนอันตรายนะทุกคนนะเราต้องระวังห้องนอนนะทุกคนนะ บอกตัวเองเถอะ FallDy นะ กูโดนอีกแล้วช่วยด้วย เฮ้ยช่วงนี้มันโบ๊ะว่าใช่ไหม เฮ้ยไอ้ฉันมีกับดักตรงนี้ด้วยโอ้ my god เฟรมแตกเฮ้ยฮะโอเคกูตายอยู่ดีอ่ะพี่เชื่ออ่ะพี่เชื่อ กูก็ไม่รู้จะเชื่อมันทำไม ใช่ไหมนะมีไม้ตีหนูด้วยเอ้ยไม้ตีหนูหายไปแล้วไม้ตีหนูหายไปแล้วเอ้ยยาหายตัวคุณคิดเอาเลย ว่าแอลฟามียาที่ดีกว่า ระวังเหลี่ยมระวังเหลี่ยมบอกเลยไอแมวปล่อยพวกนี้ทุกคนระวังเหลี่ยมให้ดีนะแมวปล่อยมักเหลี่ยมนะระวังไว้ระวังไว้อะแอลฟากำแพง ยาแปลงร่างคนยาหายตัวคนเล่นไม่ได้หรอกเล่นไม่ได้หรอกเล่นไม่ได้หรอก เล่นไม่ได้หรอก ไม่ทันเหลี่ยมนะเพิร์ดนะเอ๊ะหรือว่าเพิร์ดจะเป็นคนดีก็จะเป็นคนดีก็ได้นะ ร่วมโหวตในคอมเมนต์ใต้ YouTube ด้วยครับ
The mice have picked up
เอาละเอาละเอาละเซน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  มาเลยมาเลย มาเลย
The mice have picked up some cheese.
มาเล ย
The mice have picked up some cheese.
รออยู่แล้วล่ะนะทูซิโร่ กันอย่างงี้เสี่ยวหลงเสี่ยวหลงรับไปรับไปความรักของ FallDy นะ โหไม่รับด้วยยิงว่ะเสี่ยวหลงแม่งยิงว่ะนี่โลพิฆาต stun สินะโอ้โอ้สวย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  เสี่ยวหลงสวยเกิน
Cheese. The mice have picked up some cheese.
เสี่ยวหลงทำบุญบ้างนะเพราะอะไรเสี่ยวหลงนะไล่ทูซิโร่นี่แหละ เอาละขอเถอะสักทีเสี่ยวหลงวับมา ไม่ เกิน
A mouse has been rescued.
โอ้ยังอุตส่าห์ช่วยได้อีกอ่ะโอ้เซ็งเลยอ่ะ โอ้มาเด้มาเด้มาเด้ครับก็มาเด้ครับ นะบอกเลยโซนแบบ 200% นะ 200% กระโดดรับน้ำแข็ง ไอ้ ชี้
Bye, have a great time.
ตุสิโลเกินไป โอ้โหเกินไปเกินไปแน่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 ไอ้ยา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 ไข่นอกไข่นอกมิชิโกะมันนอกแถวนี้แหละ เอ้ยอะไร เอาดิเอาดิเอาดิมามามา มาไอ้ยายายาขอร้องขอร้อง ไอ้ไม่หาจัดเลย ไอ้โดนอะไรวะเนี่ย สวย
The mice have picked up some cheese.
เย้ เฮ้ย โอ้
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ไอ้ไม่หาเกินหาเกินหาเกินไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะไอ้งี้ก็ไม่ไหวนะ ไอ้เสี่ยวหลงเกินไปเสี่ยวหลงโอ้โหมันยามกันสุดๆไปเลยเนี่ย ตายซะเสี่ยวหลง โอ้เกิน ทูซิโร่ก่อนทูซิโร่ก่อนเจ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นทุกคนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราชนะได้เราชนะได้เราต้องใจเย็นเข้าไว้นะเราต้องใจเย็นเข้าไว้ ต้องใจเย็นเข้าไว้เราไม่ได้ใส่การ์ดอะไรมา เพราะฉะนั้น
A mouse has been eliminated.
ล้มได้ไงวะมันล้มตรงไหนวะ แย่ละแย่ละแย่ละ เอ้ยอย่าละทุกคนอย่าละอย่าละ อะไรกันเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย ค่าตอบแทนค่าตอบแทน เอาเลยเหรอกินเลยเหรอแมวแมวเฟรมไม่จำเป็นเฟรมเก่งเฟรม genius เฟรม pro player เอาไว้ก็ได้ ห้องนี้เหรอมั้ง
Watch out for mice.
จะลง แมว ไม่
A mouse has been tied to a rocket.
ไป โอ้ อ้าไอ้ โอ้ไม่โนโอ้ขอบใจมากโอ้
A mouse has been
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ชุลมุน จังวะ ไอ้ชุลมุนจังวะ
rescued.
ทิ้งเฟรมทิ้งเฟรมทิ้งเฟรมเฟรมมีพาร์ท13เฟรมหายตัวละเฟรมหายตัวสวยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราจะฆ่าเสี่ยวหลงเองเราจะฆ่าเสี่ยวหลงเองเสี่ยวหลง Slayer นี่ไง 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 นี่แน่จวาย <laughs> สวยผมได้วะผมได้วะเอาวะเอาวะว่ะเอาวะยังวะแมวแมวแมวโอ้โหจัดการจัดการกัน แมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้ว อุ้ยเสี่ยววิก็ดิ้นเสร็จแล้วอ่ะ โอ้ ทำได้ไงวะเสี่ยวพิงทำได้ไงเนี่ย เคาน์เตอร์เพื่อนไม่โดนกับดักแล้วเคาน์เตอร์โดนแมวด้วยแล้วช่วยได้โอ้โห ทำได้ไงวะ
A mouse
เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย จิตวิทยา จิตวิทยาใช่ใช่ เอาว่ะความพิฆาตว่ะความพิฆาตว่ะ กูเห็นอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยก็ด่าเลย เอาหาวะเนี่ยเอาหาวะเนี่ย เอาป้าเราไปให้พี่โอด้าเล่นเอาป้าเล่นอยู่แล้ว บอกแล้วแมวชิวจริงจริง ผมว่าพี่โอด้าน่าจะเป็นแมวครับ <laughs> สวย จวายพี่โอด้าฟังหน่อยผมไม่อยากถือไป ขอโทษขอโทษมา ขอโทษขอโทษ เฮ้ยโดนจูบโอ้อย่าโดนโอ้ยโอ้ยโอ้โหกล่องโชคพิฆาตโอ้โหเป็ดทับเฮ้ยโอ้อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้วะเนี่ยเอ้ยเฟรมล้มคนเดียวเลยปั๊ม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 โอเคโอเคโอเคอู้เกือบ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  เอาเลยพี่โอด้าเอาเลย นี่เน่นี่เน่
Nice one.
เฮ้ย อย่าแกล้งพี่โอด้าดิโอ้โห ดนตรีกับ MVP ไม่หายตัวแกล้งพี่โอด้าดูดินี่ขนาดล้มแล้วยังเอาลูกกอล์ฟซ้ำยังเอาซ่อมซ้ำอีกอ่ะโอ้แย่มากเลยโอ้โหแย่จริงๆพวกนี้โอ้ยอย่าแกล้งพี่โอด้า อย่าปล่อยพี่โอด้าไปพี่โอด้าหายตัวเนี่ยสงสารหน่อยอย่าแกล้งพี่โอด้าเลยอย่า ไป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 ออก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 
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ